คลิปนี้น้องเบ็ญมาเป่าลูกโป่งซอเพื่อนๆนะ
อุ๊บอุ๊บฮึม
อย่าบอกว่าสีดำมันจะเป็นมีนี้เว้ยของดี ตลก
เป่าครับ
เป็นไป ป่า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 
หนึ่งลูกครับเอาน้องเบ็ญจะเป่าสีอะไรครับ พูดด้วยพูดด้วย
สีม่วงค่ะ
โชว์ก่อนครับ โชว์เพื่อนก่อนอ้าวนับ เป่าได้
หนึ่งสองห้า
อึ๊บอึ๊บ
ไอ้
อึ๊บ
ก็
อึ๊บ
หมดแล้ว
โชว์ก่อนสิ
อันดาจะเป่าเหรอ
ไม่
ยกสีดำโชว์ครับยกสีดำโชว์
โอ้
เอาอย่าเพิ่งปล่อยสิ
นี่เลยใช่ไหมอยู่เมื่อกี้อะ สีดำ ปีพอแล้วเดี๋ยวกลัว
โชว์ด้วยครับโชว์อย่าให้ลมออกหมุนหมุนหมุนครับหมุนครับหมุนครับ หมุน เป็นไง แกมาปวดแก้มไหมครับบอกเพื่อนๆสิครับ
ไม่ปวดค่ะ
พูดกับเพื่อนๆว่าคลิปนี้ต้องเป็นเป่าลูกโป่งตามคอมเมนต์แล้วนะคะ
คลิปนี้นั่งเป็นเป่าลูกโป่งตามเมนแล้วนะคะ
โชว์ดิอย่าเพิ่งปล่อยสิครับ
อ้าว
ถือดิ
มันจะลอยอ่ะนะนั่นอ่ะ
ถือโชว์ถือโชว์เพื่อนๆนะ ถือโชว์เพื่อนครับ
อันนี้คือตุ๊กตลก
ถือโชว์เพื่อนแล้วมองนี้ครับมองกล้องครับสวยไหม
สวย คลิปนี้น้องเบ็ญมาเป่าลูกโป่งแล้วนะคะ
มองตรงนี้สิคะ ถามเพื่อนๆที่ชอบไหม
เพื่อนๆชอบไหม รู้ไหมว่ามันรั่วไหม รั่วไหม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดิโชว์ก่อน
เลย
จับโชว์สูงดิ โชว์สองลูกเลยครับ
อันจะได้
โชว์สองลูกเลยครับโชว์สองลูกเลยครับโชว์ก่อนครับ โชว์เพื่อนๆที่ครับ เพื่อนเขารอดูอยู่เนี่ย ยกทุ่มหัวเลยเย้เก่งมากเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดิ
อ๋อมือเราแตก
เอ้า น้องเบ็ญเป็นลมมาแล้วเหรอครับเป่าลูกโป่งสองลูกเป็นลมเลยเหรอเนี่ย ทำยังไงดีน้องเบ็ญเป็นลมแล้ว
<laughs> เป็นหลับ
เอาไง
เป็นหลับ
น้องเบ็ญเป็นลมเลยเป่าลูกโป่งเป็นลมเลยขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ ลูกโป่งลูกนี้ว่ายังไงน้องเบ็ญ รูปอะไรเนี่ย ขณะนี้น้องเบ็ญเป็นลมไปแล้วนะครับเป่าลูกโป่งได้แค่3ลูก คลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ